ใครมามะนิลานะครับ มาลองชิมได้นะ ส่วนอันนี้เลยเมนูขึ้นชื่อของที่ฟิลิปปินส์ใครมาต้องสั่งก็คือตัว
สวัสดีครับ Mabuhay ครับหมอวิมนะครับจากช่อง TheDocDiary ครับวันนี้ทุกคนอยู่กับรายการ Doc เจอนั่นเจอนี่ รายการที่จะพาทุกคนนะครับไปเจอนั่นเจอนี่ แล้วเราจะมี Journey ดีๆ ร่วมกันครับ วันนี้ใน episode นี้นะครับ หลังจากที่ episode ที่แล้วนะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวในเมืองมะนิลามาแล้วนะครับ ตอนนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันว่าในช่วง 1 วันครึ่งที่อยู่มะนิลาเนี่ยกินอะไรบ้างนะครับ บอกเลยครับว่าอาหารฟิลิปปินส์เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นอาหารที่ถูกปากหรือเปล่านะครับ เพราะว่าด้วยวัฒนธรรมด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันแตกต่างจากบ้านเราพอสมควรเลย ก็ทำให้อาหารเนี่ยมีความแตกต่างและพิเศษครับ ก็จะพยายามเลือก street food นะครับหรืออะไรที่อยากลองนะมาให้ทุกคนดูกันนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกินกันเลยครับ ไปเลย
ร้าน Jollibee นะครับเริ่มต้นจากร้านไอศกรีมเล็กๆ ในปี 1975 ก่อนจะขยายเป็นเครือร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ใหญ่ที่สุดของฟิลิปปินส์ด้วยรสชาติที่ถูกปากคนท้องถิ่น ปัจจุบัน Jollibee เติบโตระดับโลกเลยครับ มีสาขากว่า 1,500 แห่ง และเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของชาวฟิลิปปินส์ครับ
ตอนแรกนึกว่าอันนี้เป็นเบอร์เกอร์ฮะไม่ใช่ข้าวนะฮะเป็นข้าว ก็คือเป็นไก่ที่ราดด้วยซอสเผ็ดแล้วก็นี่ซอสเกรวี่ของเขา signature ครับ เรามาลองชิมกันดีกว่านะครับ ว่าไก่ที่ Jollibee จะเป็นยังไงก่อนอื่นดูข้าวกันดีกว่าข้าวไม่เหมือนข้าวบ้านเรา <laughs> มีไก่อะไก่เกรวี่เขารสชาติเหมือนน้ำในมันบด KFC บ้านเราเนื้อไก่จะมีความค่อนไปทางเค็มนะ อันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากลองมานานแล้วครับ Peach Mango Pie ของ Jollibee น่ารักน่ารักนะครับ ราคา 1 ฝ่ามือเท่านั้นราคาอยู่ที่ 40 เปโซนะ มาชิมอันนี้เพิ่งอบร้อนๆเลยครับ หน้าตาเหมือนพายแมคโดนัลล์บ้านเราเลย แป้งก็เหมือนเป๊ะหอมมะม่วงกับลูกพีชนะครับ ใครจะไปคิดล่ะครับว่ามันจะเริ่มต้นวันด้วยฟาสต์ฟู้ด มื้อแรกในฟิลิปปินส์ของนะร้าน Jollibee ครับ เมนูที่คิดว่าควรสั่งก็อ่ะไก่ทอดนะครับ สั่งมาลองชิมได้ แต่รู้สึกยังไงก็ยังชอบ KFC ที่บ้านเราอยู่อะนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยพายมะม่วงนะอันนี้ก็สั่งมาลองชิมได้ครับ รสชาติมะม่วงเขาหอมดีครับ มีกลิ่นลูกพีชนิดๆเปรี้ยวๆอมหวานครับ เดี๋ยวไปดูมื้อต่อไปกันครับว่ามันจะพาทุกคนไปกินอะไรไปกันเลยครับ เราอยู่กันที่เยาวราชไม่ใช่ ขายทองเต็มเลย อยู่ไชน่าทาวน์นะฮะไชน่าทาวน์ ไชน่าทาวน์มะนิลาครับ
เรากำลังเข้าสู่ปินอนโนไชน่าทาวน์ในมะนิลานะครับไชน่าทาวน์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยครับ ที่เนี่ยเต็มไปด้วยวัดจีนเก่าแก่ ร้านอาหารสไตล์กวางตุ้ง และตลาดที่คึกคักตลอดทั้งวัน เดินไปเดินมานะครับก็อาจจะได้กลิ่นหอมของติ่มซำหมูแดงและขนมเปี๊ยะสุดอร่อย
เหตุผลหนึ่งสำหรับคนที่มาไชน่าทาวน์นะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วยก็คือมาหาของกินครับ เขาบอกว่าอาหารจีนที่มะนิลาเนี่ย ก็ไม่ได้แพ้อาหารจีนที่เมืองอื่นๆในโลกเลยนะครับ แล้วก็มีคนแนะนำว่าต้องมากินเกี๊ยวร้านหนึ่งครับ หายากไหมไม่รู้ดูตามแผนที่เจอแล้วครับ นี่ ชื่อร้านตรงเปะ นี่นะฮะ สำหรับร้านนี้นะครับเขาก็ขายสำหรับ Take away เท่านั้นนะครับ ก็คือต้องถือกิน เดี๋ยวไปซื้อก่อนแล้วเดี๋ยวมายืนกินกันมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ สั่งเป็นเสี่ยวหลงเปาไปครับ6ชิ้น เพราะว่าน่าจะกินหมด ถ้าสั่ง 14 กินไม่หมดแน่นอน เขาบอกรอ 15 นาทีนะครับ ก็จะได้แบชมาแบบอุ้ยแบบนี้นะครับ เบอร์2เดี๋ยวรอเขานึ่ง 15 นาที เดี๋ยวจะได้กิน โอเคครับ หลังจากที่ยืนรอคิวไปนะครับ ได้มาแล้วเสี่ยวหลงเปาร้านไม่มีที่ให้เรานั่งอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมานั่ง พื้น <laughs> ไม่ได้พื้นหรอกก็สภาพก็คือเดี๋ยวให้ดูสภาพนิดนึง นี่คือสภาพของมันนะครับ อยู่หน้าร้าน ไม่มีที่ให้ละนั่งก็เลยต้องเดินออกมานิดนึงแล้วก็มานั่งหน้าประตูอีกที่หนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรากินรีบไปละนี่ครับเสี่ยวหลงเปาสั่งมาทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ 200 เปโซ มาชิมกันดีกว่า บ้างดีอยู่เนาะ ตัวไส้นุ่มหอม แต่น้ำซุปมันยังไม่ค่อยจุยซี่เท่าไหร่ออกเค็มนะรสชาติออกเค็มไปละชอบตัวน้ำมันพริกเขาอะ หอมพริกมาก เนื้อหมูข้างในอะครับ มีความจุยซี่มาก แต่ถ้าถามว่าต้องเพิ่มอะไรอยากให้เพิ่ม น้ำซุปข้างในอีกสักหน่อยหนึ่งจะได้แบบ ชุ่มกว่านี้นะ เจ้าของบ้านเขาเดินออกมา เปิดยังเลยอ่ะ รีบกินรีบไปว่ะ ใครมามะนิลานะครับ มาลองชิมได้นะ หมดเกลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันนะครับ ไปร้านต่อไปกันครับ สำหรับที่ต่อไปที่จะพาทุกคนไปกินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินขนมกันนะครับ จะไปกินเมนูที่มีชื่อว่าโฮลาโฮลา แค่ชื่อก็น่ากินแล้วนะ โฮลาโฮลานะครับ มันเป็นขนมสัญชาติฟิลิปปินส์นะครับ มันจะประกอบไปด้วยพวกเหมือนหวานเย็นบ้านเราอ่ะ แบบพวกน้ำแข็งใสบ้านเราที่ใส่แบบเครื่องต่างๆ แล้วก็ ที่เนี่ยเขาจะดังที่ตัวไอศครีมนะครับที่ใส่ไปเขาเรียกไอศครีมรสอูเบ เดี๋ยวจะพาไปร้านที่เขาบอกว่ามีโฮลาโฮลาที่อร่อยร้านหนึ่งเลยนะครับ อยู่มากาตินี่เอง เดี๋ยวเราไปชิมโฮลาโฮลากันนะ
โฮลาโฮลานะครับคือของหวานยอดนิยมของฟิลิปปินส์ที่มีความหมายว่าผสมผสม จุดเริ่มต้นนะครับได้รับอิทธิพลจากคากิโกริน้ำแข็งใสของญี่ปุ่นในยุคอาณานิคม ก่อนจะพัฒนาเป็นเวอร์ชันท้องถิ่นที่ใส่ทั้งถั่วหวาน ผลไม้เชื่อม มันม่วง ไอศกรีม และนมข้นหวาน รสชาตินะครับหวานเย็นสดชื่นเหมาะกับอากาศร้อนๆของฟิลิปปินส์เป็นอย่างมากเลย
เอาเลยครับ มาแล้วเริ่มกินกันดีกว่า เขาบอกว่าเปิดมาตั้งแต่ปี 1961 อ่ะ ใครเกิดแล้วบ้างยังไม่เกิดเลย เขาโรยมาด้วยข้าวพองนะครับมันมีน้ำแข็งใสด้วยครับก็คือเป็นน้ำแข็งใสรสนม แล้วก็ข้างล่างเป็นพวกเยลลี่ผลไม้อะไรอย่างเงี้ย สดชื่นมากเลยอ่ะ ท่านร้อนๆมาทั้งวันได้กินอันนี้สักถ้วยก็คงสดชื่นนะ แต่ไอติมเขาอร่อยอ่ะ ที่สำคัญคือรู้สึกว่ามันไม่หวานเกินไปนะ เผลอแป๊บเดียวนะครับ เย็นแล้วมืดแล้ว ถึงเวลากินข้าวเย็นกันนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปกินร้านอาหารที่เป็น อาหารฟิลิปปิโนกันครับ ซึ่งก็เป็นร้านที่มี chain อยู่ทั่วไปนะครับในฟิลิปปินส์มีสาขาหลายสาขาเลยครับ แต่วันนี้เลือกสาขาที่อยู่ในโรงแรมตัวเอง เพราะว่าขี้เกียจออกไปข้างนอกแล้วเหนื่อยมากเลยนะครับ หลังจากที่ เที่ยวมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าร้านนี้จะเป็นยังไง ไม่รู้คนเยอะหรือเปล่านะครับ สำหรับร้านอาเบะ เรียกชื่อถูกไหมอะอาเบะอาเบ้ร้านเนี้ยนะครับ จริงๆแล้ว เขามีสาขาหลายที่นะ ไม่ว่าจะเป็นที่เกตเวย์มอลล์ SM Mall เอเชียข้างๆเนี่ยนะครับ SM Mega Mall หรือแม้แต่ที่โรงแรมของเองโซแลก็มีสาขาครับ แล้วก็เขาก็มีร้านอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้าน Furry J ก็สามารถไปหากินได้นะครับ ถ้าเกิดว่าสไตล์ของเขามันจะเป็นแนวแบบเหมือนสไตล์ครอบครัวนิดนึง ใครที่มาฟิลิปปินส์แล้วอยากจะลองอาหาร
Filipino นะฮะอาหารของเขาเนี่ยก็แนะนำว่าจริงๆร้านในเครือพวกเนี้ยก็สามารถมาลองได้แล้วก็จะได้รสชาติที่แบบน่าจะ authentic ในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะเขาบอกว่า ร้านพวกนั้นในเครือของเขาเนี่ย LJC Group เนี่ยเปิดมาแล้ว 45 ปีครับ ซึ่งก็คิดว่าใครที่อยากลองกินอาหารฟิลิปปินส์หรือคนต่างชาติที่มาอย่างเราเนี่ยก็คงแบบโอเค ร้านนี้มันก็ดูง่ายดีเนาะเดี๋ยวรอดูเมนูกันคือเมนูเนี่ยพูดตรงๆนะอ่านแล้วไม่รู้เลยครับถ้าเขาไม่มีเขียนกำกับ ที่สั่งมาเนี่ยเนื่องจากมาคนเดียว มันจะสั่งเยอะก็คงไม่ไหวเนาะก็เลยสั่งแบบ basic basic มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันสั่งอะไรมาบ้าง สักครู่หนึ่งนะ อาหารมาแล้วครับ ขอสั่งเมนูขึ้นชื่อของเขานะ Chicken Adobo ครับ รสชาติเหมือนไก่พะโล้บ้านเราอ่ะกลิ่นหอมเครื่องเทศนะฮะ แล้วก็มีความคล้ายๆเหมือนพะโล้เพราะว่าที่สำคัญมีกล้วยมาด้วยกล้วย ส่วนอันนี้เลยเมนูขึ้นชื่อของที่ฟิลิปปินส์ใครมาต้องสั่งก็คือตัว หมูกรอบครับ ทอดมาทั้งหนังแบบนี้เลยอ่ะ นี่เรียกหมูกรอบหรือแคบหมูก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับว่า แต่ละอย่างเป็นยังไง มันคือแคบหมูอ่ะ ใครชอบกินแคบหมูนะฮะเนี่ยตอบโจทย์ อยากได้น้ำพริกหนุ่มเลย มีความ เค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆแล้วก็มีกลิ่นตะไคร้แกงกล้วยแกงกล้วยใส่กล้วยมาด้วย แต่ก็ไม่แย่นะ ไม่แย่ครับกล้วยมันเข้ากับน้ำซอสได้ดีเหมือนกัน เค็มๆหวานๆ กินเปล่าๆไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้เนาะเนื้อไก่เขาดีเลย เขาให้ไก่เยอะมากเลยครับ จะสังเกตว่าน้องไก่สตูไก่กับกล้วยอะนะฮะจะแพงนิดหนึ่ง565 เปโซ ส่วนไอ้เจ้า หมูกรอบเนี่ยอยู่ที่ 380 เปโซนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วครับมื้อนี้เนี่ยก็ตกประมาณ 600 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะ ก็โอเคครับสำหรับ portion ค่อนข้างใหญ่นะ จริงๆมันกินได้ 2-3 คนเลยแหละ โอเค วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ อิ่มกันหรือยัง ส่วนตัวนะอิ่มมากเลยครับ เดี๋ยว วันนี้ขอไปพักผ่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีกครึ่งวันที่มะนิลานะครับ ไปดูว่ามันจะพาไปกินอะไรกันต่อนะ บ๊ายบาย
สวัสดีตอนเช้านะครับ หลังจากที่เมื่อวานกินอิ่มไปแล้ว1วัน เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งวันเท่านั้นครับ ก่อนจะกลับกรุงเทพ ก็เลยขอมาเติมพลังกันนิดนึงนะครับ ในมื้อเช้า จริงเมื่อกี้แอบไปเดินตลาดมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปจัดไอติมมาถ้วยหนึ่ง ถ้าใครที่ดูคลิปที่แล้วก็น่าจะเห็นไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่อิ่มหรอกครับ แค่ไอติมถ้วยเดียวมันจะไปพอยาไส้อะไรเราล่ะเนาะเราก็ต้องมาหาอะไรกินกันนิดนึงครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ย่านมากาตินะครับ ย่านที่ได้ชื่อว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนฟิลิปปินส์เลยนะครับ เพราะเป็นย่านที่ถือได้ว่าดีที่สุดใน มะนิลาเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินหาร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่นะครับ จริงๆเป็นร้าน chain นะครับ เป็นร้านที่มีหลายที่มาก แต่ว่าเห็นว่าพอดีเรามาเดินตลาดนัด แล้วเราก็ดูใน Google Map ว่าเอ้ยมันอยู่ใกล้ๆ ก็เลย ว่าจะมาลองซะหน่อยนะครับ เป็นร้านสเต็กนะครับ เป็นร้าน บาร์บีคิวย่างสเต็กอะไรพวกเนี้ยนะครับ ที่คนฟิลิปปินส์เขาก็ชอบกัน ว่าแต่อยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> หลงทางหรือเปล่า เดี๋ยวเราขอไปหาร้านก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันนะครับ กินแค่ไอติมมันก็ไม่อิ่มอะเนาะ ก็ต้องหาอะไรกินให้มันอิ่มกว่านี้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ ขอไปตามหาร้านก่อนนะ
Breaks Wings and Steaks นะครับ ร้านนี้นะครับขึ้นชื่อเรื่องไก่ทอดกรอบซอสเข้มข้น และสเต็กเนื้อนุ่มสุดคุ้มครับ เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงแบบจัดเต็มบรรยากาศเนี่ยอบอุ่นสไตล์อเมริกันครับ เหมาะกับการมากินกันเป็นกลุ่ม รับรองเลยครับว่าจุใจแน่นอน
เข้ามาในร้านแล้วนะครับ จริงๆก็จะบอกว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ของฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะชอบเป็นแบบแนวมานั่งกินกันด้วยกันน่ะเป็นแบบ Family Restaurant เสียเป็นหลักแล้วก็จะเป็นร้านสาขาต่างๆ ชื่อร้านนะครับว่า Breaks Wings Rib and Steak นะครับก็คือมี ให้เลือกว่าเป็นไก่เป็น ซี่โครงหมูหรือว่าจะเป็นตัวเนื้อสเต็กก็มีหมดนะครับก็เป็นอีกร้านหนึ่งครับที่คนฟิลิปปินส์เขาชอบมากินกัน อาจจะไม่ได้มีความเป็นอาหารฟิลิปปินส์เท่าไรแต่ว่าก็ให้ feeling เหมือนว่าโอเค เหมือนคนท้องถิ่นอาหารส่วนใหญ่ของที่นี่นะครับมันก็จะเป็นแนวนี้ นะครับก็จะเป็นร้านอะเป็นเขาเรียกว่าเป็น chain เป็นหลักนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะมาปาร์ตีอยากจะมาสังสรรค์กันคนฟิลิปปินส์เขาก็จะมักจะมากินร้านที่มันเป็น chain กันนะครับ ข้าวเกรียบตามโต๊ะจีนนะครับ <laughs> จิ้มกับซอสน้ำจิ้มขาหมู <laughs> เป็น appetizer นะครับเดี๋ยวรอของจริงรอแป๊บนึงนะ และอาหารก็มาแล้วครับ มาดูอาหารกันดีกว่า นี่ฮะ <coughs> สั่งเป็นสปาเกตตี้แซลมอนนะครับ มาดูไม่ดูรสชาติจะเป็นยังไง มันเหมือนผัดหมี่มากกว่าเลย <laughs> อันนี้ครับ ทีเด็ดของร้าน Chicken Wings
สำหรับเมนู Chicken Wings ของ Breaks Wings and Steaks นะครับ เป็นเมนูที่ต้องลองครับ ปีกไก่ทอดกรอบครับคลุกกับซอสเข้มข้นมีให้เลือกหลากหลายนะครับ ทั้ง Buffalo ซึ่งเป็นรสคลาสสิกครับ Garlic Parmesan นะครับ มีความหอมมัน Honey Barbecue ครับ หอมหวานลงตัว และ Korean Soy ครับ ที่มีความเข้มสไตล์เอเชีย
ออกหวานนะ ค่อนข้างหวานนะครับ ไก่ทอดมาได้กรอบ
อิ่มแล้วฮะ แถมได้กลับบ้านมาอีก ได้ไก่กลับบ้านมาด้วย สั่งมาเยอะเกิน เหลือเยอะมาก เดี๋ยวคงต้องพักอีกยาวๆเลยครับ น่าจะเหลืออีกแค่มื้อสองมื้อก่อนจะกลับกรุงเทพนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าที่มะนิลานี่มันกินอะไรต่อจากนี้อีกนะครับ ก่อนกลับกรุงเทพอีกไม่กี่มื้อก็จะกลับบ้านแล้วครับ ไปเลย
Pancake House นะครับเหมือนเป็นร้านอาหารที่อยู่คู่กับฟิลิปปินส์เนี่ยมาตั้งแต่ปี 1974 ขึ้นชื่อเรื่องแพนเค้กนุ่มฟู และอาหารสไตล์โฮมเมดที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนกินที่บ้านเลยครับ จุดเริ่มต้นของร้านนะครับคือการนำเสนอเมนูอาหารเช้าคุณภาพดี ก่อนจะขยายเมนูไปยังพวกพาสต้าเบอร์เกอร์และไก่ทอด ปัจจุบันนะครับ Pancake House เนี่ยกลายเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมทั่วประเทศ และเป็นร้านโปรดของหลาย ๆ ครอบครัวอีกด้วยครับ
อันนี้กินแล้วนึกถึงตอนสมัยเด็กๆเลยนะฮะจำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะมันจะมีแพนเค้กที่แบบเวลาเราซื้อแป้งแพนเค้กมาแล้วเราก็จะทำเองที่บ้านฮะเพราะมันทำง่ายแบบเอามาตีใส่เนยใส่ไข่อ่ะแล้วรสชาติมันก็จะประมาณนี้เลยอ่ะกินแล้วรำลึกความหลัง นี่ดีนะสั่งแค่2ชิ้นนะสั่ง3ไม่ตายพอดีเลย มันมีให้เลือก2แบบระหว่าง3ชิ้นกับ2ชิ้นนะแต่เอาจริงๆนะเมื่อกี้สั่งแพนเค้กช็อกโกแลตครับ เพิ่งเห็นว่าช็อกโกแลตอะมีแค่ที่วงๆแค่นี้เองอะสำหรับแพนเค้กจานนี้นะครับอยู่ที่198เปโซนะไม่ได้ถูกมากแล้วก็ไม่ได้แพงมากนะครับอยู่กลางๆแล้วมันเป็นร้านอาหารที่นั่งในร้านนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาลองกันนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่สนามบินนะครับ นีโนอาควิโนนะฮะจะบอกว่าไม่รู้จะกินอะไรครับ สนามบินมันไม่มีอะไรขายเท่าไหร่นะ ก็เลยขอปิดท้ายมื้อสุดท้ายด้วยร้านนี้เลยครับ เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีสาขาอยู่ทั่วไปในมะนิลานะครับ ชื่อว่า Kenny Roger ครับ ขายไก่ย่างกับข้าว ไม่มีที่ให้นั่งเลยครับเพราะคนเยอะมากก็เลยสั่งว่าเดี๋ยวสั่งเป็น take away แล้วเดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกันนะครับ ได้บัตรมาแล้วครับ
Kenny Rogers Roaster นะครับก่อตั้งโดยนักร้องคันทรีชื่อดังอย่าง Kenny Rogers ในปี 1991 ที่อเมริกาครับ โด่งดังเรื่องไก่ย่างสูตรพิเศษนะครับ
ข้าวเย็นของเราก่อนกลับกรุงเทพดูก็คือสั่งไก่เป็นเซตไก่ครับ เลือก side dish ได้2อย่าง เราก็ได้ขนมหวานเป็นมัฟฟินมาก้อนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้าวเหมือนเดิม ร้านนี้จะต่างจากทุกร้านตรงที่ว่ามันไม่ได้ทอดครับ มันเป็นไก่ย่าง แต่ไก่ของฟิลิปปินส์อ่ะสังเกตไหมเขาจะให้ตูดมันมาด้วยอะครับ จะไม่เหมือนกับไอ้เจ้าสะโพกบ้านเรานะ ที่จะตัดตรงเนี้ยออกนะครับ แต่ของฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะใส่มันมาด้วยครับ เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกันดีกว่านะ ข้าวปั้นควันออก
ไก่ย่างของที่นี่นะครับคือเมนู signature ที่ใครๆต้องมาลองครับเพราะด้วยการหมักกับเครื่องเทศสูตรพิเศษย่างจนไฟอ่อนๆจนได้เนื้อที่นุ่มฉ่ำหนังกรอบหอมเครื่องเทศสุดๆเลยครับ
และใครจะไปคิดล่ะครับว่ามื้อที่ชอบที่สุดเลย happy ที่สุดเนี่ยกลับเป็นมื้อที่ต้องมากินส่งท้ายที่สนามบินซะงั้นนะครับ รู้สึกว่า ใครที่มีโอกาสมาฟิลิปปินส์นะอย่าลืมลองร้านนี้นะครับร้าน Kenny Roger Roast Chicken นะครับรับรองเลยครับว่าจะติดใจไม่แพ้แน่นอนสำหรับตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วนะครับที่กรุงเทพกลับไปซุกอกอาหารไทยกันดีกว่าครับ จะบอกว่าลักษณะเด่นของอาหารฟิลิปปินส์เลยเนี่ย ด้วยความที่ว่า คนฟิลิปปินส์เนี่ยชอบกินเนื้อสัตว์พวกไก่เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นไก่นะครับแล้วก็เขาก็จะเอาไปทำกับอย่างอื่นอาจจะเป็นไก่ทอดไก่ย่างสิ่งที่เห็นเลยนะครับแล้วก็สรุปได้ว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยเขาชอบกินอาหารพวกกลุ่มฟาสต์ฟู้ดนะครับแบบจะเห็นร้านฟาสต์ฟู้ดที่เป็น chain เนี่ยเยอะไปหมดเลยครับแล้วก็คนเยอะทุกที่เลยนะก็ว่าได้อย่างที่บอกครับ everywhere is Jollibee นะครับส่วนรสชาติของอาหารฟิลิปปินส์นะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าให้3คำเนี่ย1เลยคงเค็มนะครับ2มันแล้วก็3อาจจะมีความเลี่ยนนิดนึงนะครับ ดังนั้นเลยก็คิดว่าคนไทยส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ถูกปากสำหรับรสชาตินี้เท่าไหร่นะ เอาเลยครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับคลิปอาหารที่ไปเที่ยวมะนิลานะครับหวังว่าคงได้ไอเดียกันนะครับว่าอาหารฟิลิปปินส์เนี่ยดูเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะก็จริงๆยังมีอีกหลายอย่างเลยนะครับที่ยังไม่มีโอกาสได้ลองนะสำหรับอาหารฟิลิปปินส์ไว้ถ้ามีโอกาสครับรอบหน้าอยากมาเที่ยวพวกทะเลฟิลิปปินส์แล้วมาลองอาหารที่เป็นอาหารทะเลกันบ้างดีกว่าครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ